สวัสดีครับนี่ nontok อยู่ที่ส่องไอดีชาวบ้านนะครับ อี พี ที่สองสามเก้า ก็หายไปนานแล้วน่าจะสองอาทิตย์กว่าสามอาทิตย์เนาะ และช่วงนี้งานก็เยอะเลยไม่ค่อยได้ลงคลิปนะครับนานๆได้มาลงสักที ก็ถ้าลืมคิวใครไปก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับถ้าต้องทักมาเตือนนะครับช่วงนี้งานผมเยอะจริงๆก็เริ่มเลยดีกว่าเนาะ ไอ ดี นี้ อ่าเลเวลหกสิบหก ไอ ดี เริ่มต้น วี ไอ พี ศูนย์นะครับ request มาว่าจะเอานกวายมาทำทีมอีกตัวนะครับ เดี๋ยวไปดูทีมก่อนเนาะ เป็น ไอ ดี เริ่มต้นนะครับ ไอ ดี นี้ อ่า ดูสามตัวแรกก็รู้แล้ว ไอ้นกวายแนะนำว่าอย่าเพิ่งเอามาทำนะครับให้เอาโฮโอมาแทนก่อน นะครับและค่อยเลือกระหว่างลูเกียกับนกวาย จะเล่นตัวไหนนะครับตอนนี้คือให้เอาโฮโอมาก่อนนะครับ เอามาแทนหนูชมพูนี่แหละ อันนี้ปั้นเมนลูเกียไว้อยู่เนาะ จริงลูเกียผมไม่ค่อยได้ชอบอะเนาะแต่ก็ปั้นได้แหละ ลูเกียจะเป็นสาย เอส พี ซี อะเนาะอ่าอัด speed อย่างเงี้ยโอเค เวลาถ่ายมันจะได้ถ่ายไปได้ง่ายๆนะครับ อย่างสมมุติเราจะถ่ายไปโฮโอเงี้ยเราก็ถ่ายไปได้ใช่ป่ะเพราะยังไม่ได้อัดโจมตีเข้าไปใช่ไหม ส่วนยักษ์เขียว ยักษ์เขียวใช้เป็น speed up นะครับ สมบัติยังไงใช้เป็น speed up speed up ก็คืออันนี้นะนี่ speed up ใช้อันนี้ ช่วงแรกแรกก็ใช้เขี้ยว speed เนี่ยถูกต้องแล้ว แต่เดี๋ยวพอขึ้นม้าไปแล้วอะต้องเปลี่ยนนะครับ ไปใช้เป็นตัวนี้แทน นี่ใช้เป็นแว่นตาตัวนี้แทนนะครับ ตัวนี้มันจะเพิ่ม hit hit เนี่ยมันจะมีผลกับการควบคุมด้วย ประมาณว่าแทบจะการันตีว่าอีกฝั่งจะติดมึนเลยนะ เวลาออก skill skill นะ skill มืดปะ ที่มันติดมึนอ่ะ อ่าใช่นี่แหละ แทบจะการันตีเลยนะว่าอีกฝั่งจะติดมึนให้ถ้าใส่แว่นนะนะแล้วก็เวลาเราขึ้นม้าไปแล้วนะ ตรงนี้ต้องเปลี่ยนเปลี่ยนเป็นใช้อันนี้เพิ่มฮิตนะครับ นี่นะ ก็คือถ้าออก skill มืดก็คือติดมึนเลยแหละ ติดแงกเลย เนาะแต่ถ้ายังไม่ขึ้นไม่ได้ขึ้นมาร์ท ก็ใช้ speed up ไปก่อนนะครับ กับเคี้ยว speed เพราะยังจะต้อง อาศัย speed ของยักษ์เพื่อที่จะเอามาเปิด buff นะครับ ถ้าเป็นมาร์ทแล้วอ่ะมันจะมี last turn เราไม่จำเป็นต้องยัด speed ต่อแล้ว เพราะอาศัยแค่ last turn เปิด buff แล้วก็ปล่อยตายได้เลยสำหรับตัว buff นะ จะใช้แค่นี้นะครับ เพราะงั้นไอ้ damage ไอ้ เอ พี ซี อะไรพวกเนี้ย ไม่ต้องไปใส่ไม่ต้องไปอะไรกับมันเลย เน้นแค่ speed อย่างเดียวพอ นะครับเลือดก็ไม่ต้องไปใส่ป้องกันไม่ต้องใส่เน้น speed อย่างเดียวเท่านั้น เปิด buff เสร็จปล่อยตายไปเลยนะครับ แต่แนะนำให้ขึ้นให้ถึงมาร์ท last turn จะปั้นง่ายกว่านะครับ และกระจกสำหรับ วี ศูนย์ สำหรับ วี ศูนย์ เนี่ยมันจะต้องรอกิจ กิจถุงนะกิจถุงมันจะมีขายอยู่ คอยติดตามกิจถุงนะเพราะงั้นเพชรต้องดองไว้เยอะๆนะครับ มันใช้ประมาณสักเท่าไหร่นะสองหมื่นห้าหรือสามหมื่นห้าเนี่ยมั้ง จำไม่ได้นะครับ คุณคุณว่ามันจะมีในกิจแรกด้วยนะ ตรงนี้ใช้สมุดแรก นะครับ ใช้สมุดหรือใช้ชิปเนี่ยน่าจะใช้สมุดถ้าจำไม่ผิด แต่วีศูนย์เดินเกมยากหน่อยนะครับ อันนี้ต้องเตรียมกันไว้ก่อน เพชรอย่าไปใช้สุรุ่ยสุร่ายนะครับ พยายามดองไว้ใช้เท่าที่จำเป็นเท่านั้นนะครับเวลาใช้เพชรสำหรับ วี ศูนย์ นะ ให้ดูตรงกิจใช้เพชรตรงนี้เป็นหลักนะครับ ในอย่างไอใช้วันละสองร้อยหกสิบเนี้ย ผมไม่แนะนำนะครับเวลาใช้ใช้ไว้ถึงเจ็ดร้อย สองพัน สี่พัน หกพัน ใช้เป็นก้อนๆแบบนี้นะครับจะคุ้มกว่านะครับ ทีนี้เศษมันจะมีเศษใช่ไหมอย่างขาดสามร้อย สี่ร้อยเงี้ยจะเอาไปลงตรงไหนดี ก็เอาไปลงที่ของในฟาร์มนะครับตรงนี้ นี่มันจะมีอันเศษๆอยู่พวกหลักร้อยนะเกินนิดเกินหน่อยไม่เป็นไรแต่พยายาม ควบคุมให้มันพอดีกิจใช้เพชรไว้นะครับ นี่เท่านี้ อ่ามีของหลักร้อยเยอะอยู่ ก็มาเหลือเศษครับมาซื้อตรงนี้นะครับ แล้วก็ช่วงเวลเนี้ยมันจะเป็นช่วงที่ทองจะขาดมือ นะครับ เวลประมาณหกสิบกว่าๆถึงเจ็ดสิบกว่าๆเนี่ยนะ ทองจะขาดมือมากอย่าเอาทองไปอัพเมาส์เด็ดขาดนะครับ แล้วก็ของในฟาร์ม ของในฟาร์มไอ้ตรงที่มันมี ใช้ทองซื้อนะ อย่าเพิ่งไปซื้อ เอาไว้อัพ skill เอาไว้อัพพรสวรรค์ก่อนนะครับ อย่างพวกนี้มันจะมีให้ใช้ทองซื้อใช่ไหมยังไม่ต้องไปซื้อมัน เนี่ย ให้ซื้อไปแล้วซื้อแล้วไม่เป็นไรช่างมัน อย่าเพิ่งไปซื้อ เก็บทองไว้อัพ skill ก่อน เราจะมีใช้พวกพรสวรรค์อีก ใช้พวกแท่นปรารถนาอีกนะครับ ใช้อัพไอ้นี่ด้วยอีกไอ้เนี่ยมันใช้ทองทุกอย่างอะ เวลาอัพนะใช้ทองทุกอย่าง ยิ่งตรงนี้ยิ่งใช้เยอะ ตัวนี้ยิ่งใช้เยอะเลยนะ อังั้น ทองเก็บไว้นะครับ อย่าเพิ่งไปซื้ออะไรพวกนั้นนะ ย้ำว่าอย่าเอาไปอัพเมาส์เด็ดขาด นะครับ รอให้ไอ้พวกนี้มันตันก่อน เนี่ยนะ ให้มันตันก่อนแล้วค่อยไปอัพเมาส์ อนาคตได้ใช้ทองอัพเมาส์แล้วนะครับ แล้ววีศูนย์เราจะเป็นไม่จำเป็นต้องรีบ ขนาดนั้นนะครับ นะอันนี้ใช้ทองทั้งนั้น ทองช่วงนี้จะขาดมือเพราะไอ้ยิมข้ามเซิร์ฟยังไม่เปิด เดี๋ยวเขาเปิดยิมข้ามเซิร์ฟแล้วมันก็จะ ช่วยได้อะเนาะ ตอนนี้ช่วงที่หาทองก็จะมีตรงนี้ นะครับใช้สิทธิ์ช่วยอ่าอย่างเงี้ยโอเค เราจะได้ทองจากสิทธิ์ช่วยตรงนี้เป็นหลักนะครับ ก็สำหรับตีคิดตันตีคิดตันผมไม่ค่อยอยากให้หวังอะเนาะเพราะมันจะต้อง ต้องใช้เทคนิคหน่อยวิธีตีคิดตันมันมี ผมทำรีวิวแล้วแหละลองเลื่อนดูในช่องนะครับ ว่า เวลาดึง speed คิดตันอะทำยังไง มีรีวิวอยู่แหละก็เข้าไปดูได้นะครับ แต่ส่วนใหญ่ผมจะตี auto นะผมไม่ค่อย ให้เยอะแยะนะ เรื่องเรื่องไม่ค่อยมีเวลาแหละก็เลยจะ auto ถ้าส่วนใหญ่ แต่ทองมันก็พอใช้แหละ อยู่ที่เราบริหารนะครับ แต่ย้ำเลยย้ำเลยเพชรเนี่ยเก็บไว้ดีๆพยายามใช้ให้มันเป็นก้อนๆไว้นะครับ พรสวรรค์ก็เน้น up speed นะครับตรงนี้ speed แล้วก็มีช่องนี้ที่เป็น speed นะครับ เน้น up speed ก่อน เพราะมันต้องใช้ในตีบอสใช้ตีวุ่นวายนะครับ ตอนนี้ที่เน้นเลยสำหรับไอดีเริ่มต้นนะ ถ้าเลยช่วง อ่า อันดับ ที่แข่งอันดับช่วงเจ็ดวันแรกนะจะมีแข่งอันดับพลังใช่ป่ะ ให้มาเน้นแค่ speed กับโจมตีนะครับเอาไว้ตีวุ่นวายนะครับเน้นแค่นั้นเลยจริงๆ speed กับโจมตีสองอย่างเท่านั้นเน้น speed ก่อน แล้วก็โจมตีทีหลังนะครับ อันนี้ก็ย่อยไอตัวที่มันหาง่ายเนาะ แล้วก็ตายอันนี้อัพตาอะไรนะมันจะเป็นตาหิวใช่ไหม อันนี้เติมมานี่หว่าใช่ไหม มีซุยคุณ อ่า นี่เติมพาร์ท เติมพาร์ทมาใช่ไหม อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ ถ้าพาร์ทมันจะขึ้นสีเพชร เติมเอาอะไรมาสักอย่างแหละ <laughs> เติมเปิดบินนะเนาะ สี่สิบเพชร ก็ทีมสองทีมสามยังไม่ต้องไปมองมันนะครับ มีตัวไหนก็ใส่ใส่ไปก่อน เน้นทำแค่สามตัว พอก่อนนะครับ ในอย่างไอตีบวกอย่างเงี้ย ไม่ต้องมาตีบวกหรอกครับ เอาแค่สามตัวเท่านั้นพอ ที่เหลือไม่ต้องไปทำอะไรมันเลย แค่อัพเลเวลกับอัพ skill แล้วก็ความสนิทแค่นั้นพอนะครับ นะ ทำแค่สามตัวแรกพอ นะ skill มันจะไม่พออัพเดี๋ยวทองมันจะไม่พอ ที่ผมบอกมันจะขาด นะ มันใช้ทองค่อนข้างเยอะ ตรงนี้ก็ซื้อไว้นะครับ อันนี้ยังมีน้อย อันนี้ก็เก็บไว้ แลกไอ้พวกนี้ก็ได้นะครับไอ้เหรียญนั่นนี่นะ แต่อันนี้มันจะใช้เยอะ เวลาแต่มันก็ใช้ช่วงกลางเกมไปแล้วแหละไอ้กระดิ่งเนี่ยนะ ตอนนี้หลักๆเลยคืออันนี้อันเนี้ย มันจะเป็น มีดิสไอ้พวกนี้นะ ดีมาเตอร์ใหม่เนี่ยมันจะเป็นพวกรวบรวมพวกสังเคราะห์แสงอะไรพวกนี้นะ แต่มันก็สุ่มสุ่มมาแต่สีเขียวยันสีทอง สีทองออกยาก ถ้าจะซื้อก็หมดเยอะนะครับบอกเลย เพิ่งได้สี่ชีเป็นเงาใต้ดิน สำหรับ วี ศูนย์นะครับประดับ อ่าพยายามหาไอที่มันลดเวลอย่างนี้นะ แล้วค่อยมาตีบวกนะครับ แล้วก็ขึ้นเป็นทองดำไป แต่มันก็จะเปลืองเพชรตอนซื้อน้ำยาอีกนะ เพราะ วี ศูนย์ ร้านค้า V มันไม่ได้เปิด น้ำยามันจะได้จากป้ายต่อสู้ กับ ได้กิจถุงเท่านั้นนะครับ น้ำยาจะหายาก พยายามหาที่ลดเวลแบบนี้แต่ดูที่มันบวกได้เยอะหน่อย ถ้าลดแค่สองเวลอย่างเงี้ยมันไม่ค่อยคุ้มนะครับ อ่าเนี่ยอย่างเงี้ยคุ้มลบสิบสี่เวล นี่อย่างเนี้ยผมตีบวกไปได้เลย วันนี้เวลาเราขึ้นทองดำแล้วอะทองดำปกติจะใส่ได้ตอนเวลเก้าสิบห้าใช่ปะ ทีเนี้ยมันลบสิบสี่เวล ก็จะเหลือเท่าไหร่ แปดสิบเอ็ดเวลแปดสิบเอ็ดเราก็จะใส่ทองดำได้แล้ว อ่าพยายามหารถเวลไว้ เพราะ V เราไม่ถึงห้าเราไม่สามารถใช้เพชรรี skill ได้เอรี status ได้นะครับ ต้องใช้ประดับในการรี ก็วิธีเทคนิคทำประดับมันก็มีอีกเยอะแหละ ต้องไปดูในช่องเอา วิธีรวมนะครับ อธิบายมันก็จะยืดยาวไปเนาะ สำหรับยูเนียนยูเนียนเซิร์ฟใหม่ๆ นะครับมันเป็นบั๊กอยู่ ตรงตรงนี้ตรงนี้ต้องบริจาคตรงนี้มันจะเป็นบั๊กอยู่ ให้เราดูตรงนี้นะบริจาคตรงนี้ เนี่ยนะว่าจำนวนมันขึ้นเท่าไหร่ถ้าขึ้นเป็นศูนย์ ก็คือใช้ ทองได้ แต่มันจะใช้ได้แค่สามครั้งนะครับที่ใช้เป็นทองนะบริจาคได้แค่สามครั้ง ย้ำว่าแค่สามครั้งนะครับ แล้วก็ครั้งที่สี่ขึ้นไปจะเป็นเริ่มเป็นใช้เพชรแล้วนะครับพยายามดูให้ดี แนะนำเวลากดกดให้ทีเดียวเลยสามครั้งพอแล้วก็ไม่ต้องเข้ามากดเลยนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะอัพได้ปกติ เนี่ยนะ ตรงนี้จะอัพได้ปกติ มันจะบั๊กอยู่แค่ตรงนี้แหละตรงบริจาคนี่แหละแล้วก็ตรงนี้จะไม่ขึ้นใครว่าใครบริจาคนะครับ แล้วก็ตรงนี้น่าจะรับไม่ได้ด้วยแหละ จะได้แค่บริจาคตรงนี้ อันนี้ก็ตีไม่ได้เนาะมันจะมีอีกพวกโหมดข้ามเซิร์ฟอะไรพวกนี้มันก็จะบั๊กอยู่นะครับสำหรับเซิร์ฟเปิดใหม่ นะอันนี้เข้าได้แล้วนี่หว่า อันนี้ก็เข้ามาตีนะครับ ก็คือสำหรับวีสูนะจำเป็นจริงๆนะ ต้องเล่นทุกโหมดที่เข้าเล่นได้นะครับ ทุกโหมดเลยจริงๆเพราะเราจะต้องเก็บของทุกอย่างที่เราสามารถเก็บได้นะครับ อันนี้ไม่ต้องไปสนใจผลแพ้ชนะมันหรอก เพราะเราแค่มาเอาของเฉยสะสมคะแนน เนี่ยสะสมคะแนนเพื่อเอาของตรงเนี้ยแค่นั้นเองนะครับ ผลแพ้ชนะไม่ต้องไปคิดมัน ถึงแพ้เราก็ยังได้คะแนนอยู่ครับ แล้วก็ตรงนี้ตรงนี้จะหาอัพยากใช่ปะ ก็เห็นบ่นกันเยอะเนาะว่าอ่ายูเนียนอัพพลังไม่ได้ อัพพลังไม่ขึ้นตอนนี้ต้องบอกกันก่อนว่ามันเป็นกันทุกคนไงอยู่สถานะเดียวกันระหว่างยูเนียนกับข้ามเซิร์ฟอะเนาะ อ่ะอันนี้ยังเล่นได้อยู่ อันนี้เข้าไปตีนะครับ จะแพ้ชนะก็ช่างมัน ขอแค่ได้ตี พอ เพราะถึงแพ้ก็ยังได้คะแนน อันนี้จะเป็นที่ว่าเราเก็บเหรียญแฟตนะครับหมดเลยนะ เน้นไปที่สะสมคะแนนเป็นหลักไม่ต้องไปเน้นที่ผลนะครับ เราจะบอกว่าคะแนนมันสะสมตรงไหน จะสำหรับ ไอ ดี ที่อยู่เซิร์ฟใหม่ๆที่ยูเนียนกับข้ามเซิร์ฟมันบั๊กอยู่เนาะ ตอนนี้ไอ้พวกนี้แหละไอ้พวกที่เราเข้าได้นะ มันจะเหมือนกับย้อนไปเมื่อประมาณ ห้าหก ปีที่แล้วอะ ที่ไอ้โหมดยูเนียนมันยังไม่มานะ มันจะไปเป็นประมาณนั้นเลยนะครับ เนี่ยคะแนนสะสมตรงนี้ นี่ครับ พอถึง สองพัน คะแนนก็จะได้เหรียญแปด ถึง สามพัน คะแนนก็จะได้เหรียญแฟตนะ อันนี้ถึงแพ้เราก็ยังได้คะแนนนะครับนะ อาจจะลองไปดูแพ้อีกทีนึง มันดีตรงที่มันเป็นสะสมคะแนนไงแล้วแพ้เรายังได้คะแนน อย่างที่บอกเมื่อกี้นะครับว่า วี ศูนย์ จำเป็นต้องเล่น พลาดไม่ได้สักโหมดเลยแหละบอกเลยสำหรับ วี ศูนย์ ต้องขยันจริงๆนะครับ นี้เติมไป สี่สิบ เพชรก็ ไม่ต่างจาก วี ศูนย์ เท่าเท่าไหร่เพราะมันก็ วี ศูนย์ นั่นแหละ มันยังไม่ถึง วี หนึ่ง อ่ะ แต่มันไม่ใช่ วี ศูนย์ แท้แค่นั้นเอง เหมือนพวก วี ศูนย์ ที่ว่าเติมพาร์ทนะเนาะอันนั้นก็ไม่ใช่ วี ศูนย์ แท้ เนี่ยนะเราก็ได้คะแนน อ่าเมื่อกี้ห้าร้อยเป็นหกร้อยแล้วอ่ะ ต้องเล่นให้ครบทุกโหมดนะครับ แล้วก็เน้นตรงนี้เลยนี่ อ่าตรงนี้โอเคมาสวยงาม อันนี้มาสวยแล้วอันนี้เวลาเราจะใช้ทองแลกแลกแค่นี้นะไอ้สิบล้างยังไม่ต้องไปแลกนะ เนี่ยแลกเนี่ยผสมวัตถุดิบ ใช้แค่อันนี้พอ นี่ นะครับ เพื่อที่ว่าเราจะเอามาอัพตรงนี้ปลดล็อกตรงนี้แค่นั้นนะครับ ก็สำหรับไอดีเริ่มต้นคงจะมีประมาณเท่านี้นะ อย่างที่ request มาเรื่องนกวาย นกวายยังไม่อยากให้เล่น ช่วงต้นเกมนกวายใช้ไม่ดีนะครับ เพราะมันจะต้องไป re skill ก่อนขึ้นมาร์ก่อน ถึงจะเอามาเล่นได้นะครับ ถ้าเป็นตัวเดิมๆมากากกากจัดเลยแหละ ไม่สมควรนะครับ ไปเอาโฮโอก่อนซะดีกว่า เพราะทีมบินถ้ามีโฮโอมันจะเล่นง่ายขึ้นเยอะนะครับ ปั้นง่ายใช้ได้ไกลคุ้มที่สุดแล้วสำหรับสายฟรีนะครับ ก็คงขอจบคลิปไว้เท่านี้นะครับ